สวัสดีครับ Join Us อยากเที่ยวก็ตามมา วันนี้ผมจะชักชวนเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวจุดชมวิวเขารังจังหวัดภูเก็ตครับ วันนี้ผมเริ่มต้นจากที่ทำการอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางมาตรงๆนะครับ พอเจอสัญญาณไฟจราจรแรกให้เราทำการเลี้ยวขวาครับเพื่อนๆ และนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวเขารังที่เราจะไปกันวันนี้ครับเพื่อนๆ แต่ระหว่างทางครับเพื่อนๆ ผมได้เจอกับน้ำอัดลมโบราณครับ ซึ่งเป็นน้ำที่ผมไม่ได้กินมานานมากแล้วนะครับ ก็เลยต้องแวะกินสักหน่อยครับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ พี่เขาก็จะเทส่วนผสมลงไปในแก้วนะครับ จากนั้นก็จะตักน้ำแข็งใส่ครับ พอใส่น้ำแข็งแล้วนะครับ ก็จะไปอัดลมแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ส่วนบางคนนะครับเขาก็อาจจะเรียกว่าน้ำอัดลมจรวดครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ ผมได้มาแล้วนะครับ2แก้วนะครับ ราคาอยู่ที่แก้วละ20 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆครับ เอาละครับ จากนี้เราก็เดินทางขึ้นเขากันเลยครับ สิ่งที่เราจะรู้สึกได้ตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ คือความสดชื่นครับ สองข้างทางมีแต่ต้นไม้นะครับ โอ้โห อากาศเย็นและสดชื่นจริงๆครับ เส้นทางขึ้นเขานะครับ ก็ไม่ได้ลาดชันมากนะครับเพื่อนๆ สามารถมาได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ครับผม เพียงแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ เราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถแล้วก็มาเดินชมสถานที่กันครับ เขารังนี้นะครับเพื่อนๆ ยังเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์ มหิศรภักดีคอซิมมี่ดารนองด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าท่านคือผู้สำเร็จราชการมณฑลภูเก็ต ปกครองหัวเมืองปักใต้ทั้ง7เมืองด้วยนะครับ อากาศวันนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยครับ แต่ที่นี่ไม่ร้อนนะครับ เพราะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันครับ เดินไปเดินมานะครับ ก็ได้มาเจอเจ้าถิ่นครับเพื่อนๆ โอ้โห ใจดีครับ ขี้เล่นอีกต่างหากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาละครับ เราได้มาถึงแล้วนะครับ ลานชมเมืองนครภูเก็ตครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดชมวิวนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องผ่านจุดนี้ครับ หอเกียรติยศ100 ปีครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นหอทรงแปดเหลี่ยมสไตล์ชิโนปูตุกิสนะครับเพื่อนๆ โดยสร้างไว้อย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ จุดที่จะต่อจากหอเกียรติยศ100 ปีนี้ออกไปนะครับ ก็คือลานชมเมืองครับเพื่อนๆ จากจุดนี้ออกไปนะครับ มีความยาวถึง 25 เมตรเลยนะครับ เอาละครับ ไม่รอช้าครับเพื่อนๆ เราไปชมทิวทัศน์ของตัวเมืองภูเก็ตกันเลยครับ เอาละครับ แสงสุดท้ายของวันนี้กำลังจะมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดินไปเดินมาท้องก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับ บนเขาลังนี้นะครับ มีร้านอาหารไว้คอยบริการทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารหลายร้านเลยครับ ชอบร้านไหนถูกใจร้านไหนก็เชิญใช้บริการได้ตามสะดวกเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอลาเพื่อนๆ ด้วยแสงสุดท้ายจากดวงตะวันนะครับ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการท่องเที่ยว เดินทางโดยปลอดภัยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ